เออสวัสดีพี่น้อง เป็นไดเนาะเกี่ยวข้าวเจ้าน้ำกันละบัดเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดข้าวเจ้างามบ่ปีนี้ฮะนะอืมถามข้าวถามข้าวกันเนาะเออทักทายพี่น้องทักทายกันเอ้ยอันเกี่ยวละไปเขาหันได้รถละบ่ปีนี้หันหายากบ่รถเกี่ยวเขาหันนะไปจองคิวเขาละบ่สิได้เกี่ยวมือใดเออ
เอา
โอ้ยนายจะคว้างกับท่านได้พอเกี่ยวดอกเอาแม่นหยังเดี๋ยวนี้
ไลฟ์สด
กำลังได้สดอยู่นี่กำลังไปมีปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องถามข้าวถามข้าวเพิ่นอยู่
คนเบิ่งหลายอยู่บ่
เอ้าก็จังว่าก็มีอยู่ได้ล่ะ
เอาคือผู้หันกล้องไปหาเจ้าของจัน
เอ้าแม่นบ่
อันไล่มาโดนไป
ห่วยว่าเป็นสามสิบนาทีหรอบ่สัมพอละแม่เนาะ
เออให้ข่อยถามเนี่ยอันไลฟ์สดนี่เวลาไลฟ์มันต้องกดบันทึกบ่ฮะกดไลค์บ่ฮะ
โอ้ยก็กดละเนาะกดบันทึกละเนาะ
โอ้อันไลฟ์มาจักนาทีแล้วก็
สามสิบนาทีแล้ว
อืมอืมอันเจ้าไลฟ์สดเจ้าบ่กดเด้บันทึกเด้
โอ้ยกับพ่อแม่นแหละแม่เนาะมันบ่ค่อยมีคนเขามาเบิ่งโอ้ยบ่ได้แท้โอ้ยเนาะเอาเฮ็ดให้ไหมเนี่ย
เจ้าก็คือบ่หันกล้องมาหาเจ้าของก็จังเห็นหน้าเจ้าของโอ้ย
โอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องอันแค่นี้ก่อนเด้ออีแม่ข่อยเล่าลืมมากดบันทึกนี่ข่อยบันทึกให้แล้วนี่เออโอ้ยจักไลฟ์สดอีหยังดอก
โอ้ยอันได้ไหมมาใหม่ก็เลยอันงงเนาะไม่ก็ได้เออ
เอ้า อัน
หยัง
อีแม่ข่อยหิวข้าวแหมมีหยังกินอยู่บ่
ห่วยก็มีอยู่แล้วนะกินก็ได้อยู่พุ่นแล้ว
อยู่ไส
อยู่อันเลาะบันไดพุ่นแม่ตั้งไว้พุ่น
เอาแล้วเจ้าเอาแนวกินไปไว้บันไดเฮ็ดหยังเดี๋ยวหมาก็ไปกินดอก
โอ้ยหมาทั้งไหนสิกินแก้วเดี๋ยวนี้
ฮะหมาทางไหนสิกินแก้ว
เออ
เอาแล้วปิ้งปลาทู่ข่อยเลี้ยวไปมันปิ้งปลาทู่บ่หั่นห้อยอยู่หั่นน่ะ
แม่น
เอาไปก็สิกินปิ้งปลาทู่บ่ล่ะซั่น
โอ้ยเอาไว้ให้หมา
เอาแล้วข่อยกินกับหยังล่ะ
กินกับแก้วตัวหมาบ่กินแก้วบ่ได้เนาะ
เอา
มันก็สร้างว่า
อันข่อยไปกรีดยางหาเงินนี่ซื้อปลาทูมาให้หมาให้แมวกินบ่
เออ
อิหยังวะ
คนกินหยังก็ได้ตัวคนกินหยังก็แล้วหมามันกินแก้วบ่เป็น
เอาอุ้ยมันสิเว้าเนาะอีว่า
ไปไป
อีพ่อคือว่าเจ้าเป็นอิหยังปวดหัวไข้แน่ล่ะบ่
ก็จังว่านี่ล่ะมันก็เป็นจี๊ดจี๊ดจี๊ดมาอยู่แต่ละบาท
มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้เป็นตาโดนล่ะบ่เดี๋ยวนี้แม่
เป็นมาได้สองสามมื้อแล้วว่าสิไปหาหมอไปซื้อยามาให้กินแน่สันไป
เอาโอ้ข่อยฮู้แล้วปวดหัววินหัวนี่บ่
แม่น
บ่ต้องไปซื้อยาฮู้สาเหตุละ
เอาเป็นหยัง
บางสองสามมื้อนี่เจ้าอยู่แต่เรือนบ่ได้ไปไสแม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะสาเหตุที่เฮ็ดให้เจ้าปวดหัว
เอามันเกี่ยวกันหยัง
เอาสองมื้อสามมื้อมานี่แม่บ่ได้ออกจากเรือนเลยปกตินี่แม่ต้องออกจากเรือนไปตลาดไปหาเว้าพื้นผู้นั้นเว้าพื้นผู้นี้
โอ้
นี่ล่ะคือสาเหตุบ่ได้เว้าพื้นคนก็เลยปวดหัว
Why?
โอ้ย แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็แม่นล่ะเนาะแม่ก็ลองสังเกตเจ้าของเบิ่งแหน่แหม
มันสิแม่นความมันบ่ฮะ บ่ได้ไปอีหลีละสองสามมื้อมานี่
นั่นแหล้วแต่กี้ไปซุมื้อปวดหัวบ่
บ่แล้วไปทางนอกก็ได้เว้า เด่นเว้านัวหัวม่วนฟะฟะกับคนเนาะก็บ่เป็นหยังแล้ว
นั่นแหล้ว บ่อยู่ในเรือนนี่สองมื้อนี่ดิปวดกับหม้อง จ่มว่าซั่น
อืม
หือ
อืม โอ้ โอ้ โอ้ย
อิหยัง
จั่งใดวะ อยู่ไสวะ โอ้ โอ้ยมาเบิ่งให้ดูนี่
มึงอิหยัง
นี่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 มาเบิ่งดูนี่
อิหยังข่าวอุบัติเหตุบ่
บ่ยังวะ
เขาฆ่ากันตายติ
ติบ่แม่นบ่แม่น นี่แหม
เอ้า
หาสระอูให้แน่นี่บ่เห็นแหม
ฮะ หาสระอู
เออสิตอบคอมเมนต์เนาะ
โอ้ย แล้วตาตีตาล้านข่อยเลยนึกว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดอิหยัง
ห่วยมันหาบ่เห็นสิตอบคอมเมนต์ให้เขาเจ้าไวๆนี่มันหาสระอูจักอยู่หม้องใด
อันบัดได้แท้หาสระอู
เออ
เจ้านี่ก็โพดโพดเนาะ หือ เอออีแม่
หยัง
เว้าแล้วก็เว้า ข่อยละเก็บความลับเรื่องนี้มาสิพอสองมื้อแล้วเดะจักสิเว้าดีบ่ดีแหมอีแม่
ความลับอีหยังบาดนี้นี่
คันข่อยเว้าเจ้าอย่าฟ้าวไปบอกอีพ่อเด้อ
มันเรื่องหยังเว้ามึงดู
แต่ว่าเจ้าต้องเอาเงินให้ข่อยก่อนเดะจักสองร้อยข่อยสิเว้าสู่ฟังเลยความลับนี่เรื่องคอขาดบาดตายเลยล่ะ
พุ่นน่ะมีการนั่นจ้างให้เว้าอีกโอ้ยที่มันคักเนาะ
มันเป็นความลับของอีพ่อกับน้าสาว
เอา
ให้บ่ ต้องรับปากข่อยก่อนว่าให้แล้วข่อยสิเว้าสู่ฟัง
เออให้ก็สิให้นี่ล่ะ
สองมื้อก่อนอีแม่เอ้ยตอนที่เจ้าบ่อยู่หั่นน่ะ
เป็น เป็นหยัง
เอ้าเจ้าไปซอยงานกับเจ้าอยู่ข้างนอกกันบ่
เออ
อีพ่อกับน้าสาวน่ะแม่เอ้ยข่อยละบ่อยากเว้าเว้ย
เอา มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้คือเว้าเป็นตาอันตกอกตกใจแท้
ห่วยบ่แม่นสองทุ่มสามทุ่มนี่บ่
เอา
ข่อยนอนอยู่ข่อยลุกมาเหี่ยวเนาะ อีพ่อล่ะจั่งใดจั่งว่าอั่น น้าสาวน้าสาวขอตอกแหน่ขอตอกแหน่เลาว่าจั่งซี้แหมแม่
เอา มาสร้างว่าแท้ว่าที่เนี่ย
นั่นแหล้ว ข่อยได้ยินข่อยละตำหัวใจตึกๆอยู่เอ้าอีพ่อแหม น้องเมียเจ้าของก็สิบ่เว้นปานนั้นบ่ข่อยว่าน่ะแม่
โอ้มันคือสิขี้ร้ายคักแน่แท้วะ
นั่นแหล้ว ข่อยละว่าห้วยหูฝาดบ่ข่อยได้ย่างเข้าไปฟังอีก
เออ
จั่งใดล่ะจั่งว่าอั่นน้าสาวเร็วๆขอตอกแหน่ขอตอกแหน่เลาว่าจั่งซี้แหมแม่
ป๊า ดที่โธ่ มันคือโพดคือโพดแต่ละเหรอ
โอ้ยจั่งว่า
อู้จังซี่ก็มีเนาะคนเนาะ
นั่นแหล้ว
กูล่ะไว้เนื้อเชื่อใจมันบ่ว่าสิเป็นจังซี่มันก็ลักเว้าลักเป็นอยู่บ่
ห่วยข่อยได้ยินจั่งซั้นข่อยอดใจบ่ไหวเนาะข่อยก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งล่ะแม่เอ้ยจังๆเลยแม่เอ้ย
แม่ง เห็นเต็มตาเลยบ่
แม่นเต็มตาข่อยเลยล่ะแม่
ป๊าดที่โธ่มึงเฮ็ดจังไดบัดนี้
โอ้ย อีพ่อเลาว่า อั่น น้าสาวขอตอกแหน่ อั่น สิเอาไปไว้มัดข้าวมื้ออื่นเลาว่า
โอ้ยห่ามึงเอ้ย กูละตกอกตกใจบักแฮงหนึ่ง
ก็อีพ่อเลาสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นแหม เลาบ่มีตอกแหม
ก็เว้าซะอั่นให้เฮาจนหลงสนนำ
เอ้า
หือ
ก็สิว่าจั่งใดซั้น อีพ่อเลาล่ะว่าขอตอกแหน่ขอตอกแหน่เนาะ
เฮ้ยสิบ่ฟังดีๆสิบ่เบิ่ง สถานการณ์ดีๆซะก่อนจั่งมาเว้าสู่กูฟังเฮ้ย
เอ้า
กูละสิ ความดันขึ้นดอก
เจ้าได้ยินเจ้าสิคิดจั่งใดซั้น ขอตอกแหน่ขอตอกแหน่ล่ะบัดนี้แหม
หาแต่แนวมาเว้าหาแต่แนวมาว่าให้กูปวดหัว หือ
อั่น
มันหยังบัดนี่
รถ เกี่ยวข้าวที่เขาว่าเขาจะมาเกี่ยวข้าวให้เรานั่น เขาคือนานมาแท้บุนี่
มึงนัดกันจั่งใดซั่นมึงเว้ากันจั่งใดซั่นกับเขา
เอ้า ก็อีพ่อเลาจ้างข้อยที่ข้อยเว้าสู่ฟังนั่น เลาจ้างบอกว่าไปเอาคนมาเกี่ยวข้าวอั่น เลาให้ข้อยห้าพันแม่นบ่
เออ
ข้อยก็เลย โอ้ย เราสิเอาไปเงินไปจ้างคนเกี่ยวข้าวเฮ็ดหยังห้าพัน ข้อยจ้างรถเกี่ยวแค่สองพันแปดหนึ่งเนาะ
อันนั้นมันได้บ่บาดทีนี่ปานนี้ยังทันได้เห็นมาอยู่รถ
นั่นแหล้วมันบ่ทันมาอยู่นี่ เดี๋ยวอีพ่อก็จ่มให้ข้อยอีก
รถเกี่ยวมันหายากอยู่เด้อช่วงนี้มันรอคิวกันคือหยังนี่
ว่าอยู่
สิบ่ได้ไปหาคนพู้นบ่มาเกี่ยว
นั่นแหล้ว แต่ว่าคันคนมาเกี่ยวเขาเจ้าบัดว่า อั่น คันแตนตอดเขาเจ้าคิดแม่ละร้อยเดะ นาเรายังแตนหลายอยู่บัดทีนี้
ห่วย มีฮอดค่าแตนตอดบ่เดี๋ยวนี้
นั่นแหล้ว ค่าแตนตอดแม่ละร้อยเนาะ
ป๊าดแตดอ้อนแตดเพราะว่าตอดสองแม่ก็สิบ่สองร้อย
ฮ้วย
ค่าแรงอีกสี่ร้อยก็เป็นหกร้อยล่ะ
พู้นแหล้ว ฮ้วย คันแม่นข้อยไปเกี่ยวข้าวข้อยบ่เกี่ยวแม่นแหล้ว หาแต่รังแตนแหล้วข้อย
หาหยังพาแต่หั้งแตนน่ะติ
เออมึงตอดกูโลดว่าอดเอามื้อเดียวจักสิบตัวนี่ก็สิบ่ได้อยู่สองพันอยู่บ่ สามพันอยู่บ่
เสี่ยงกับการปวดการบวม
นั่นแหล้ว
กับเงินสองพันพุโธ่ปวดแท้
โอ้ย อีแม่ เว้าไปเว้ามาข้อยไปหารถเกี่ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวอีพ่อเลาสิว่าข้อย
ไปตัวไปโทรหาเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดเป็นตาสิได้มาบ่จั่งให้มันเข้าขอบคานาเด้
อืออือ เออเออเออ เดี๋ยวข้อยมาอีแม่
ให้มันได้คิดต่อ หือ